เบี้ยแก้พระครูวิสุทธิวิทยาคม หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ ตัวเรือนคัดหอยเบี้ยตรงตามตำรา จะต้องมีการนับฟันทั้ง 32 ซี่ เพื่อให้เท่ากับอาการทั้ง 32 ตามหลักโบราณจารย์ว่าไว้ โดยมีการจุดนับทุกตัว ตัวไหนไม่ครบ 32 ซี่ต้องคัดออก เพื่อให้เป็นตามตำราโบราณมากที่สุด ส่วนต่อไปคือชันโลงใต้ดิน ชันโลงเป็นของอาถรรพ์ มีอิทธิคุณตามธรรมชาติ ปกติชันโลงอยู่ที่ไหนจะไม่ไหม้ไฟ เป็นมหาอุดกันภัย กันขุนไสยมนต์ดำ เมื่อปิดมุมทั้งสองข้างแล้ว ก็จะทำการกอกด้วยประหลอดเสก องค์ประกอบสำคัญของเบี้ยแก้ โดยจะชั่งตวงให้ได้น้ำหนัก1 บาทตามตำราไม่ขาดไม่เกิน ประหลอดเคลื่อนไหวตลอดเวลาเป็นธาตุมีชีวิต มีฤทธิ์ในตัว และต่อด้วยการกอกมวลสารเสก ซึ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหอยเบี้ยชันโลงประหลอดและมวลสารต่างๆ ต้องผ่านพิธีพุทธาภิเษกมวลสารมาก่อนแล้ว กอกประหลอดและมวลสารเสร็จแล้ว จะต้องปิดอุดด้วยชันโลงอีกครั้ง เพื่อมิให้ประหลอดหนี ขั้นตอนต่อไปคือการตีหุ้มด้วยตะกั่วตัวเรือนก่อนนำกลับไปให้หลวงพ่อจารมือ ลงอักขระอาคม ต่อโค้ด run number และนำกลับมาถักเชือกหุ้มตัวเรือนทาลักไสอีกครั้ง และจะทำการจัดพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งหลังออกพรรษา ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นับว่าเป็นเบี้ยแก้ที่ถูกต้องตามตำราโบราณอย่างแท้จริง และมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อน จึงจัดสร้างได้จำนวนน้อยในแต่ละรุ่น